สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ ในช่วงเวลาของการอัปเดตข่าวสารในโลกของยานยนต์กับ Speed News และดิฉันชัญญาภากรพัฒน์ทางช่อง True Vision เจ็ดสิบสอง Speed Channel ค่ะ เราไปเริ่มต้นนะคะ อัปเดตกันที่งาน Indoor More Fitment กันดีกว่านะคะ ซึ่งงานนี้ก็เป็นงานรวบรวมคนรักการแต่งรถในแนวของ Flush Style นะคะ มารวมตัวกันอย่างคับคั่งทีเดียวค่ะ สำหรับงาน Indoor More Fitment ครั้งที่ สิบเอ็ด ก็เป็นงานที่รวมเอาความแนว ความเท่ และความมันของชาว Fitmentonian มารวมตัวกันที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะคะ โดยงานนี้ก็เป็นงานที่คนรักการแต่งรถแนว Flush Style มารวมตัวกัน เพื่อโชว์รถที่แต่ง การแต่งรถแนว Flush นี้นะคะ เป็นการแต่งสไตล์อเมริกา ซึ่งมีจุดเด่นนั่นก็คือ ยางนั้นจะต้องเบียดกับซุ้มล้อแล้วก็โหลดต่ำด้วยค่ะ
Flush จริง ๆ แล้วเป็นการแต่งสไตล์อ่ะสเปคเมกา ก็คือจริง ๆ แล้วมันเป็นการแต่งรถที่เลียนแบบทางฝั่งอเมริกาที่เอารถญี่ปุ่นมาทำอะครับ แต่ว่าหลักๆ แล้วในหลักเกณฑ์ของ flush นี่คือ ยางกับซุ้มต้องใกล้กันให้มากที่สุด
เขาเรียก fitment ครับผม fitment ถ้าเราเราจะต้องจัดจัดซุ้มล้อกับยางให้มันดึงดึงยางหน่อยคือคือยางผิดออฟเซ็ตแล้วก็คือยางหน้ากว้างแต่ใส่กลับไปใส่ยางหน้าแคบเงี้ยครับคือการเขาเรียกว่า fitment แล้วก็ให้ทำให้เบียดซุ้มแล้วก็โหลดเตี้ยครับแล้วส่วนภายนอกด้านบนเนี่ยเราก็คือ
ก็แล้วแต่จะปรับแต่งกัน
ตกแต่ง ใช่แล้วแต่
ตามสไตล์ของแต่ละคนครับ
ใช่ครับ
ค่ะสำหรับบรรยากาศภายในงานนะคะ มีทั้งการโชว์ stunt และก็ยังมีการพบปะพูดคุยกับคลินิก fitment พร้อมตอบปัญหาในเรื่องของการแต่งรถในแนวของ Flush Style กันอีกด้วยค่ะ และ Speed News ของเรานะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับคุณตินศรีไตรนะคะ ในการคว้าแชมป์ศึกการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบนะคะ ในรายการที่มีชื่อว่า Touring Car Series in Asia สองพันสิบสอง สนามที่ ห้า ณ ประเทศมาเลเซียค่ะ คว้าแชมป์ได้อีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ในสนามที่ ห้า สำหรับคุณตรินศรีไตร หลังจากที่คว้าแชมป์มาแล้วในสนามที่ สี่ ที่ผ่านมานะคะ ในศึกการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบ Touring Car Series in Asia สองพันสิบสอง จากทั้งสิ้น สิบ สนาม โดยการแข่งขันในสนามที่ ห้า นี้นะคะ จะจัดกันที่สนามเซปัง International Circuit ประเทศมาเลเซีย เมื่อวันที่ สิบหก กันยายนที่ผ่านมา โดยตินศรีไตรก็ลงแข่งขันในช่วงเช้า ด้วยรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู อี เก้าสิบ ทำเวลารอบ qualify มาเป็นอันดับที่ หนึ่ง ตามด้วยอันดับที่ สอง นะคะ รถแข่งรถแข่งเชฟโรเลตทีม China Dragon Racing และอันดับที่ สาม ได้รถแข่ง Honda Civic เอฟ เอ็น สอง จากทีม British Touring Car ค่ะ ส่วนการแข่งขันช่วงบ่ายนะคะ ในรอบชิงชนะเลิศ ตินก็ออกสตาร์ทได้อย่างยอดเยี่ยมนะคะ ขึ้นนำครบ สิบ รอบแบบม้วนเดียวจบ เข้าเส้นชัยเป็นคนแรก คว้าแชมป์ได้อีกหนึ่งสนามนะคะทำให้มีคะแนนสะสมนำเป็นอันดับที่ หนึ่ง ซึ่งหากว่ายังรักษาฟอร์มขับเข้าเส้นชัยเป็นอันดับต้นๆในสนามที่เหลือ ก็จะมีโอกาสสูงมากเลยนะคะ ที่ตินนั้นจะคว้าแชมป์เอเชียในฤดูกาลนี้ค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีเรื่องราวของ Mitsubishi Motor ประเทศไทยนะคะ ตอนนี้ได้ส่ง Mitsubishi Mirage ขึ้นแท่นเบอร์หนึ่งในกลุ่มของรถ Eco Car กันแล้วนะคะ พร้อมกับเร่งการผลิตเพิ่มขึ้น เพื่อที่จะรองรับตลาดที่โตมากยิ่งขึ้นค่ะ มิสเตอร์โนบุยุกิ มุราฮาชิ กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทมิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ได้เผยถึงกระแสการตอบรับมิตซูบิชิมิราจนะคะว่าบริษัทนั้นประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี โดยในระยะ สาม เดือนที่ผ่านมา ได้ขยับมาเป็นอันดับหนึ่งในกลุ่มรถยนต์อีโคคาร์ด้วยยอดขายเฉลี่ยอยู่ที่เดือนละ สี่พัน คัน และยังมีส่วนแบ่งทางการตลาดอยู่ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ยอดจองรวมณปัจจุบันนะคะ มีมากกว่า สามหมื่นหกพัน คัน ซึ่งก็สามารถส่งมอบให้กับลูกค้าแล้วประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน คันค่ะ โดยยอดขายรถยนต์มิตซูบิชิในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะคะ มียอดขายรวมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสาม คัน เติบโตขึ้น เจ็ดสิบเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันกับปีที่ผ่านมา และถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงกว่า หนึ่งหมื่น คัน ต่อเนื่องกันเป็นเดือนที่ สาม ติดต่อกันแล้วนะคะ โดยแบ่งเป็นรถยนต์นั่งซึ่งได้แก่ มิตซูบิชิ มิราจ มิราจ แลนเซอร์ และ มิตซูบิชิ แลนเซอร์ อี เอ็กซ์ มียอดขายรวมอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คัน หรือว่าเพิ่มขึ้น ห้าร้อยแปดสิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อน ซึ่งก็เป็นผลมาจากการแนะนำรถยนต์ อีโคคาร์มิราจใหม่ในปีนี้ค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีกับ มิตซูบิชิ กับความสำเร็จในครั้งนี้ด้วยนะคะ ราคาช่วงนี้หมดเวลาของ Speed News แล้วค่ะ ดิฉันชญาภากรพัฒน์และทีมงานทุกคนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ